คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ โอเคครับก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 2morrow นะครับผมก็เรามาเจอกันอยู่ในช่วงเวลา 3 ทุ่มครึ่งนั่นเองอุ้ยไม่ใช่สิ4 ทุ่มแล้วนะครับทุกคนตอนนี้นะครับ <laughs> โอ้โหดีนะหันไปดูนาฬิกานะครับก็เจอกันนะครับเกมไวกิ้งค่าย BPG นะครับผมหรืออะไรนะที่เขาขึ้นบูอะไรฮะบูเกมมิ่งอะไรสักอย่างนะครับสำหรับค่ายนี้เนาะโอเคเดี๋ยวมาเจอกันนะครับไวกิ้งจะเป็นยังไงมาดูกันนะทุกคนทุน800นะครับเอา bet 10ซื้อไปเลยครับผม bet 10ได้เอาแค่เท่าไหร่ดี500ก่อนละกันเนาะเพราะว่าแบ่งไว้บ้างนะครับเหลือ300เนาะโอเคเดี๋ยวเราลุ้นตัวคูณเอาแล้วกันนะครับทุกคน ชืบแดงเถือกไปดีครับผมโอ้โหดอกแรกโดนแล้วครับ โอ้ my god ดีนะแบ่งไว้จัดต่อนะครับได้แค่5หมุนนะครับ250เนาะก็เดี๋ยวลุ้นอันนี้กันไปต่อแล้วกันนะครับทุกคนตัวคูณเราต้องเอาให้ได้นะครับรอดว่ารอบนี้เอาต่อเรื่อง ยังไง ไอ้ยามาครับคูณ3ผ่านไปคูณ4มาหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกัน ไอ้ยังได้อยู่หุยเกือบไปแล้วครับทุกคนโอเคเสียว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  เอาแค่คูณเท่าไหร่ดีอะ พอเถอะแอดว่าเอาคูณ5ก็พอแล้วนะ เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าครับผม5รอบนะครับสำหรับ free spin นะครับแล้วก็เริ่มต้นที่คูณ5โอเคดอกแรกเข้า9มาสวยครับ9มาจริง แล้วก็ไม่เจก็10หรือ A ก็ได้โอ้ยไม่มาเลยสักตัวนะครับทุกคนดอกแรกก็98บาทครับ ก็มี คนดูหรือ FC นะครับบอกอยู่นะครับว่าต้องจัดเกมไวกิ้งแล้วโอ้ยโอ้ย โอ้ยแอดเล่นโทรศัพท์นะครับขออภัยด้วยนะทุกคนโอเคต่อเนื่องกันเลย โอ้โห หมุนโทรศัพท์ไม่ได้เลยลืมล็อกหน้าจอนะครับทุกคนขออภัยขออภัยจริงๆกำลังลุ้นกันมันๆเลยเนาะโอเคก็มีคนขอมาโอ้โหค้อนครับโอ้ยเขาทองด้วย แต่เขาทองไม่เข้านะครับ โอ้เสียดายแย่นะ เข้าไหมอะ ถูกถ้ามานี่รู้เรื่องอะทุกคนเป็นพัน ไม่มาว่ะทุกคนแค่นี้ก็เอาละไม่เป็นไรนะครับเกือบพันอยู่730กูทุนคืนได้แล้วครับ <laughs> ดีแค่5รอบนะครับเราลุ้นตัวคูณอย่างเดียวก็พอแล้วเนาะ โอเค มีคนขอมาอยู่นะครับต้องจัดไวกิ้งแล้วนี่ไงจัดให้แล้วนะครับไวกิ้งเดี๋ยวมาดูกันจะเป็นยังไงนะแอดจะทรหดขนาดไหนนะครับหรือว่าจะสบายสบายชิวๆเดี๋ยวมาดูกันรอบนี้ซื้อแบบ10หมุนไปเลยละกันเนาะโอเค750นะครับเรามีทุนคืนมาแล้วเนาะได้กำไรอยู่นิดหน่อยนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะลุ้นตัวคูณไปเหมือนเดิมนะครับแอดจะไม่เน้น free spin นะครับผมแอดจะเน้นตัวคูณมากกว่าเนาะตัวคูณคุ้มกว่านะครับบอกเลย free spin ก็นานๆลุ้นควบไปด้วยกันได้เหมือนกันนะครับผม โหสบายว่ะทุกคน ชิวๆนะครับผม เอ้าทำไมเน็ตค้างอ่ะ มันต้องคูณ5แล้วไหม อ่ะคูณ5แล้วเอ้าดูดิไม่ขึ้นเฉยเลย เอ้ยเน็ตอันนี้มันต้องเปลี่ยนจริงๆทุกคนแต่แอดติดสัญญาแอดไม่อยากจะ ต้องไปทำยังไงวะเนี่ย โอเคก็ไปต่อคูณเท่าไหร่ คูณ6มาว่ะทุกคนคูณ7รอดหรือเปล่าเอ้ยนิดเดียวเบรก เอาคูณ8มาต่อ เนี่ยลุ้นแค่ตัวคูณก็พอแล้วนะครับทุกคนโอเคก็ได้ไปที่คูณ8นะครับเดี๋ยวเราก็จะไปแค่นี้พอเดี๋ยวแถม free spin ไปสักอันเดียวพออ่ะ11หมุนแล้วก็ไปเลยครับผม เดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับ11 free spin กับคูณ8นะครับ แอดไม่อยากจะเอาให้มันสุดนะบางทีก่อนจะสุดเนี่ย มันสะดุดซะก่อนนะครับ <laughs> โอ้โหสะดุดจนแบบว่าไม่ได้เล่นนะทุกคนมันน่าเสียดายที่ลุ้นมานะก็เอาแค่นี้แหละอย่าโลภนะครับแค่นี้ก็ได้แล้วนะคูณ9แล้วเอา คูณ10เมื่อไหร่ล่ะเจมาว่ะทุกคนเคมาต่อเลยสวยๆตรวบก็ให้ไม่มานะ วันนี้ค่อนข้างที่จะเล่นดีอยู่นะครับสำหรับยูทีแอดเล่นนะครับ เอาเรื่องจัด100ครับ เจต่อแล้วก็ มีต่อไหมเนี่ย ทำไมมันสลับกันอยู่แค่3ช่องนี้เอง โอเคได้คิวนะครับแล้วก็9มาไหมเอ่ย ตรวบก็ให้9มาครับทุกคน คูณ14ผ่านไปยังเหลืออีก5หมุนนะ โอเค30ครับดอกนี้โอ้โหรอบนี้ทำไมมันน้อยจังเนี่ย สงสัยจะเกลือดอกนี้320พอได้อยู่ จะได้กำไรไหมเนี่ย โอเค195น่าจะขาดทุนไม่เยอะแล้วแหละถ้าไม่ได้กำไร ดอกสุดท้ายมาดูกันว่าปิดสวยหรือเปล่านะครับเฮ้ยเราได้กำไรแล้วนี่ใครว่าไม่ได้กำไร โอ้โห90ครับดอกนี้ข้าวทองมาทีเถอะตัวแพงนะ ได้เจอีกโอ้ย my god ได้กำไรแล้วครับทุกคนคูณ20ผ่านไป โอ้โหคิดว่าจะไม่ได้แล้วนะครับทุกคนก็เงินรางวัลรวมไปที่400เอ้ยไม่ใช่สิ700นะครับ ไม่ใช่700ด้วย 1,300 แอดลืมไปมันต้องบวกกันขึ้นมานะครับตอนนี้ก็เป็น 1,600 แล้วนะครับทุกคนโอ้ my god มาแล้วครับ ยังไงเนี่ย เอาเรื่องอยู่นะ ค่าย BPG นะครับก็เล่นอยู่ในช่วงเวลานี้เนาะ4 ทุ่มนะครับ เดี๋ยวดูสิแต่จริงๆแล้ว 1,600 นี่ก็กำไรเท่าตัวนะเพราะแอดเอามา800นะครับกำไรอีก800ก็เป็น 1,600 เนาะ เอาได้อีกครับดอกนี้มีต่อด้วยครับโอ้โหคิวเต็มช่องไปดีครับ20เอาได้อันนี้อีกปู่เวทมนต์ เคต่อ โอเค25โอ้ย40เอาเบ็ด20แล้วกัน2รอบ แอดว่าแอดไปต่อดีกว่าวะ กำลังมันทุกคน <laughs> อยากลุ้นตัวคูณเหมือนตัวคูณกำลังมาหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกัน ไปต่อดีกว่าเอา 1,500 จัดไปดิ 1,500 ก็ 1,500 นะครับทุกคน บอกเลยถ้าไม่รู้จักกล้าก็ไม่เก่งสักทีนะครับทุกคนหรือว่าไม่ลงทุนก็เราก็จะอยู่แค่เหมือนเดิมนะครับทุกคนก็อยู่แค่อนาคตนะครับ เอ้ยอยู่แค่ปัจจุบันดิ อนาคตก็จะไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะเพราะฉะนั้นลงทุนไปไม่เป็นไรมาเหลือ100เดียวครับตอนนี้ไม่ลุ้นอะไรทั้งนั้นนะครับเบ็ดหนักด้วยแอดเสียดายกลัวไม่ได้เล่นนะครับโอ้โห9เต็มช่อง128ครับ อันนี้มันคูณแรกอยู่นะก็เลยได้ถูกนะครับไม่งั้นถ้ามาหลังๆนี้ดอกนี้เป็นพันบอกเลยเอา A ต่อด้วยไหลเฉย ปู่เวทมนต์มาทีเถอะช่องแรกอ่ะ ไม่มาว่ะถ้ามานี่เอาเรื่องจัด อย่างมันเอ้าค้อนมาเสกอะไรเอ่ย ได้ตัว J โอเคยังดีนะครับ80เนาะ ปีศาจอะไรวะเนี่ยมาไหมเนี่ยไม่มา เบ็ด20ด้วยอุ้ยเขาทองมาหรือเปล่า เขาทองมาหรือเปล่าอุ้ยมาก็ไม่ได้อะไรนะ เขาทองนี่2ช่องก็ได้ใช่ไหมครับ ถ้าแอดจำไม่ผิดได้สิเนาะถ้ามา2ช่องแรกก็ได้ไม่ต้องถึง3ช่องนะว่ามันตัวแพงแล้วก็มายากนะครับเอ้าเสกอีกแล้วครับจังหวะนี้ J กับ9ครับ144 เล่นมาตั้งนานเพิ่งคูณ7คูณ8แล้วครับ เอ้าบ่นไม่ได้นะจัดให้หน่อย <laughs> มาครับ158ตอนนี้ก็ยังมองไม่เห็นกำไรเลยทุกคน เหลืออีกแค่3หมุนเองนะ เอ้าเจมาต่อสวยครับ ค่อยๆเก็บทุกคนค่อยๆเก็บไปตอนนี้เป็น700กว่าแล้วเนาะ170 800แล้วดิ มาโอ้โหได้อยู่ทุกคนดอกนี้ ได้คิวครับ460อย่างน้อยๆไม่เกลือมากแล้วเนี่ยเอ้าเคต่อด้วย คูณ10กว่าแล้วครับทุกคนตอนนี้ ก็มาดิครับน้องๆ636ตอนนี้เป็น 1,400 กำไรต้องมีเฉยมีเฉย กำไรมีเฉย โอ้ยทำไมไม่ไหลวะหน้าลายมาแบบนี้สวยๆเลยทุกคนเราไม่ขาดทุนแล้วนะ โอ้โหดอกสุดท้าย มาได้ไงเนี่ย 2,400 โอ้ยเจ็บคอเลยนะครับทุกคน โอ้โหพอเลยครับพอแล้วไม่เอาแล้วนะครับดอกเดียวนะครับดอกเดียวเลิก ดอกนี้แหละถ้าเป็นตัวแพงหรือว่าข่าวทองทุกคนแตกหมื่นนะครับผมบอกเลยแบบนี้มาได้ไงครับเนี่ยคอนเสกสวยจัดเลยนะโอเคก็ขอบคุณนะครับไวกิ้งตอนนี้เป็น 4,100 แล้วเดี๋ยวเราเอาแค่ 4,000 ก็พอแล้วนะครับอีก100กว่าบาทเราลองปั่นเพิ่มเผื่อจะได้นะ มาเฉยเลยนะ วันนี้เล่นง่ายดีทุกคน แอดเล่นหลายยูทอยู่นะครับทุกคนแต่ก็ สลับเล่นแล้วก็เนี่ยวันนี้ซ้ำยูทดูเอ้ยโอเคนะครับเล่นไม่ยากเท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวเราไปจัดกันต่อเลยดีกว่านะจบเกมนี้นะครับผม โอเคตอนนี้เป็น 4,000 แล้วนะครับทุกคนยังไงก็ ประมาณนี้แล้วกันแอดไม่พูดเยอะนะครับก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับรูดกระดิ่งให้ช่อง 2morrow ด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงผลักดันและกำลังใจทำคลิปใหม่ๆและก็กิจกรรมนะครับตลอดไปเลยนะครับอยู่ด้วยกันเป็นกำลังใจให้กันเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับผมก็ตอนนี้มีกิจกรรมนะครับสำหรับใครท่านใดนะครับที่เกิดเดือนตุลานะครับก็รับไปได้เลยแค่ทำตามเงื่อนไขที่แอดได้ขึ้นทาง เพจไว้แล้วนะครับแอดมีลิงก์กดนะครับสำหรับใครที่กดลิงก์เข้าไปได้เลยนะครับมันจะมีลิงก์ไลน์ด้วยนะครับผมแจ้งแอดมินได้เลยโอเคก็ประมาณนี้และขอบคุณไวกิ้งนะครับถอนหนักนะครับรอบนี้โอเคครับเดี๋ยวไว้เจอเกมหน้านะบายครับผม